เที่ยวเวียดนาม อี พี สองนี้ฟิล์มจะพาทุกคนเดินทางจากดอนเมืองไปดานังกันค่ะสำหรับค่าตั๋วฟิล์มจองได้ในราคา
วัน
สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาทต่อคนไปกลับค่ะ เรื่องที่สนามบินก็คือให้ออมจัดการหมดเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
ฟิล์ม
เกือบตกเครื่องแล้วไหมล่ะ
เย้ ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาแล้วค่ะ เป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกของฟิล์มเลยดีมากได้นั่งติดหน้าต่างด้วยตื่นเต้นมากจะได้เดินทางออกจากประเทศครั้งแรก
โชค ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีก็ถึงดานังแล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังต่อแถวรอผ่านตมนะ
ค่ะ
ตอนนี้คนไม่เยอะมากแต่ถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดนึงก็คือรอเป็นชั่วโมงเลยค่ะฟิล์มจองรถไปฮอยอันไว้กับแอปคุกนะ
คะ ค่ะ
พอเราเดินออกจากสนามบินอารมณ์เหมือนมีแฟนคลับมารอรับเลยค่ะอ่านรีวิวมาเขาบอกเวียดนามมีคนโกงเยอะ
คะ ค่ะ
ฟิล์มเลยพยายามทำทุกอย่างผ่านแอปหมดเลยค่ะ ที่นี่เขาขับรถกันฝั่งซ้ายนะคะทุกคน พี่ออกบอกว่าไม่ชินเลยปกติขับฝั่งขวาตลอดช่วงที่ฟิล์มมาคือเดือนตุลาคมมรสุมเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเองค่ะทุกคน
คน ช่วง
แต่วันนี้บรรยากาศแจ่มใสเป็นใจให้พวกเรามาก
คน